วันนี้เราจะพามาชมบรรยากาศอบรมขับขี่ปลอดภัย จากทีมงานยามาฮ่าให้กับน้องๆนักเรียนนักศึกษา ที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนครปฐมบรรยากาศภายในงานจะสนุกสนานและมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่กับน้องที่เพิ่งทดสอบขับขี่รถมานะคะ อันนี้น้องได้ขี่รุ่นอะไรคะ
ฟาซิโอ
ฟาซิโอ ได้ขี่แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ขับลื่นดีค่ะ
ขับลื่นชอบไหมคะ
ชอบมากค่ะ เบรก smooth มาก
โอเค ขอบคุณนะคะ
ค่ะก็รู้สึกว่า PG1 ใช้แบบดีค่ะ รู้สึกว่าแบบสะดวกกว่า รถแบบเกียร์ปกติอะค่ะ รู้สึกว่าขับง่ายด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้อบรมรู้สึกว่าได้ความรู้แบบดีมากเลยค่ะ แบบในสิ่งที่เราไม่รู้เราก็แบบได้รู้แล้วก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้นะครับ คือแกนเป็นรถที่ขับง่ายครับ ขับนิ่มแล้วก็ ถ้าจริงๆก็นั่งสองคนก็นั่งสบายด้วยครับ ความรู้สึกนะครับ แล้วก็อบรมวันนี้ก็สนุกครับ แล้วก็ได้ความรู้เยอะเลย
ก็ที่ผมได้ขี่ Yamaha Finn มานะครับ ผมรู้สึกว่าอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แบบเรามั่นใจเลยว่าเราจะบิดเราจะเร่งขึ้น แล้วก็ตอนเวลาเข้าโค้งเนี่ยเรา ทำได้อย่างมั่นใจเหมือนกัน เพราะว่าเบรกเขาก็ค่อนข้างดี ก็การอบรมครั้งนี้นะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ แบบ ช่วยกันอบรมว่าให้เราเนี่ยใส่ใจเรื่องการใส่หมวกกันน็อก
จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมอบรมขับขี่ปลอดภัยกับเตชะอัมพรเซลส์แอนด์เซอร์วิสนะคะ ก็ รอบนี้ก็น้องๆให้ความร่วมมือในการอบรมเป็นอย่างดีนะคะสำหรับกิจกรรมต่อไปเราจะไปจัดกิจกรรมอะไรที่ไหนก็ฝากทุกท่านติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย